คนท้องดื่มกาแฟได้หรือไม่อันตรายต่อทารกในครรภ์หรือเปล่า หากสาวๆเป็นนักดื่มกาแฟตัวยงมาตั้งแต่ก่อนตั้งครรภ์ทุกเช้าที่กิจวัตรประจำวันจะต้องเริ่มด้วยการวิ่งหากาแฟมาดื่มก่อนมื้ออาหารให้ได้จนกลายเป็นความเคยชินชนิดที่ขาดไม่ได้แถมในช่วงเวลากลางวันไปจนถึงเย็นสาวๆบางคนก็เลือกที่จะจิบกาแฟเพื่ออิ่มเอมไปกับรสชาติและสะร้างความกระปรี้กระเปร่าตัวเองได้ทั้งวันแบบไม่กลัวว่าคาเฟอีนในร่างกายนั้นจะมากเกินความต้องการหรือไม่มารู้ตัวอีกทีก็กลายเป็นคนติดกาแฟแบบที่ยังไงก็ต้องไปสรรหามากินให้ได้ แต่หากวันหนึ่งคุณกลายเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์ดูเหมือนว่าการดื่มกาแฟที่เคยเป็นความสุขอนอน่าภิรมย์นั้นจะกลายเป็นปัญหาคาใจเกิดข้อสงสัยขึ้นมาทันทีว่าคาเฟอีนที่รับเข้าไปไม่รู้จะส่งผลอะไรกับลูกน้อยในครรภ์หรือไม่หากใครกำลังสงสัยลองมาดูคำตอบให้กระจ่างไปพร้อมกันเลยค่ะ คนท้องดื่มกาแฟได้ไหม คนท้องดื่มกาแฟได้ไหม ไขข้อสงสัยคนท้องดื่มกาแฟได้ไหม ขณะตั้งครรภ์คุณแม่ก็ยังสามารถที่จะดื่มกาแฟได้ แต่ก็มีกฎเกณฑ์ที่จะต้องปรับตัวกันอยู่พอสมควรตั้งแต่ปริมาณที่เคยดื่มมากๆต่อวันก็ต้องลดทอนลงให้เหลือเพียงน้อยนิดและควรดื่มกาแฟที่มีปริมาณคาเฟอีนต่ำซึ่งปกติแล้วกาแฟจะแบ่งออกเป็นกาแฟไม่แปรรูปซึ่งจะให้คาเฟอีนที่มีความเข้มข้นมากเป็นพิเศษและอีกชนิดคือกาแฟที่ผ่านกระบวนการแปรรูปแล้วบางครั้งอาจมีการกำจัดเอาคาเฟอีนออกไปแต่ให้เหลือรสชาติความเป็นเครื่องดื่มกาแฟเอาไว้อย่างเต็มเปี่ยมและแบบที่มีการจำกัดปริมาณคาเฟอีนโดยเป็นคาเฟอีนปรุงแต่งที่มีอัตราส่วนต่างกันไปขึ้นอยู่กับยี่ห้อซึ่งตามมาตรฐานแล้วจะมี ปริมาณคาเฟอีนอยู่ราว ห้าสิบ มิลลิกรัมต่อกาแฟหนึ่งแก้วกรณีที่เป็นกาแฟแบบ Instant Coffee ในคนท้องจะต้องไม่ควรให้ร่างกายได้รับคาเฟอีนเข้าไปสะสมเกินกว่า สามร้อย มิลลิกรัมนั่นเทียบได้กับการดื่มกาแฟหกแก้วต่อวัน ดังนั้นแนะนำให้ลดปริมาณการดื่มให้น้อยลงจากดื่มหนักๆก็ค่อยจิบทีละเล็กละน้อยเพื่อลดความกระหายกาแฟจะดีกว่า คนท้องดื่มกาแฟได้ไหม คนท้องดื่มกาแฟได้ไหม ผลกระทบจากคาเฟอีนในกาแฟมีผลอะไรต่อทารกในครรภ์หรือไม่ แม้จะทราบกันไปแล้วว่าคนท้องสามารถดื่มกาแฟได้เพียงแต่ต้องดื่มในปริมาณที่ต่ำลงเพื่อจำกัดปริมาณคาเฟอีนไม่ให้เข้าสู่ร่างกายมากเกินไปหากแต่ก็มีข้อสงสัยว่าแล้วคาเฟอีนที่ได้รับจะมีผลกระทบต่อทารกในครรภ์บ้างหรือไม่คำตอบคือไม่ส่งผลใดๆกับลูกน้อยหากดื่มในปริมาณต่ำดังกล่าว อย่างที่หลายคนเคยได้ยินว่าการดื่มการฟาแฟในช่วงเวลานี้จะทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการแท้งและคลอดก่อนกำหนดจากการศึกษาเมื่อไม่นานมานี้ยังพบว่าไม่ใช่ต้นตอหลักแต่หากอยู่ในช่วงตั้งครรภ์อ่อนๆแต่อย่างไรก็ตามหากหลีกเลี่ยงการดื่มได้ก็ควรหลีกเลี่ยงดีกว่าเพื่อพัฒนาการที่สมบูรณ์ของเด็กในครรภ์นั่นเอง ดังนั้นแม้จะตั้งครรภ์ก็ยังสามารถลิ้มรสความอร่อยของกาแฟต่อไปได้อย่างแน่นอนแต่ควรลดปริมาณเหลือเพียงแค่หนึ่งแก้วต่อวันก็พอเพียงเท่านี้ก็จะไม่ส่งผลใดๆต่อสุขภาพทารกแถมยังให้ประโยชน์ด้านสุขภาพของคุณแม่ในเรื่องการป้องกันโรคต่างๆจากสารอาหารในเมล็ดกาแฟได้อีกทางหนึ่งด้วย คนท้องดื่มชากาแฟได้ไหมและดื่มอย่างไรให้เหมาะไม่ทำลายสุขภาพ กุ้งตัวตรงกับกุ้งตัวงอกุ้งลักษณะใดคือกุ้งสดและควรเลือกซื้อแบบไหน กุ้งสดตัวตรงหรือตัวงอเลือกยังไงดี คำถามนี้คงวงเวียนอยู่ในใจของหลายๆคนที่เดินเข้าไปในตลาดสดหรือซูเปอร์มาร์เก็ตและต้องเผชิญกับกองกุ้งสดหลากหลายขนาดและลักษณะไม่ว่าจะเป็นกุ้งตัวตรงที่ดูสดใสหรือกุ้งตัวงอที่ราคาย่อมเยาการเลือกซื้อกุ้งสดให้ได้เนื้อแน่นหวานอร่อยอาจดูเป็นเรื่องยุ่งยากแต่ไม่ต้องกังวลไปค่ะวันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจและให้คำแนะนำใน การเลือกซื้อกุ้งสด เพื่อให้คุณได้กุ้งคุณภาพดีไปปรุงอาหารได้อย่างมั่นใจ กุ้งตัวตรงกับกุ้งตัวงอแบบไหนคือกุ้งสด กุ้งสดคือกุ้งที่มีลักษณะลำตัวโค้งงอยืดหยุ่นได้ วิธีเลือกซื้อกุ้งสด หนึ่ง กุ้งสดมีลำตัวโค้งเล็กน้อยเนื้อแน่น สอง กุ้งอาจไม่ใหญ่และเนื้อจะไม่หนาผิดปกติ สาม ควรเลือกกุ้งที่มีเปลือกยืดหยุ่นและสมบูรณ์ สี่ หัวและขาของกุ้งจะต้องแนบชิดกับตัวอย่างแน่นหนา ห้า เปลือกกุ้งสดจะต้องมีความมันวาวเรียบอยู่ตรงกลางตัวกุ้งที่สดใส หก อย่าซื้อกุ้งที่ขาดำเพราะเป็นสัญญาณว่ากุ้งเสียหาย สิ่งที่ควรระวังในการเลือกซื้อกุ้ง ทราย หากจับกุ้งแล้วรู้สึกว่ามีทรายติดมือแสดงว่ากุ้งอาจไม่ได้ล้างทำความสะอาดอย่างดี เนื้อเละ กุ้งสดจะมีเนื้อที่แน่นไม่เละหรือฉีกขาดง่าย กลิ่น กุ้งสดจะมีกลิ่นทะเลอ่อนๆไม่เหม็นคาว วิธีเลือกซื้ออาหารทะเลให้ได้ของสดใหม่ วิธีล้างกุ้งสดให้เนื้อใสเด้งกรอบหลายกรุบ